ครับสวัสดี FC ช่องรัน Konhukhuay นะครับผม เมื่อวานก็ดีใจกับคนที่ตามแนวทางฮานอยด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมห่างหายไปนาน งวดวันที่ 7 ลงให้นะครับ ลงให้เป็นงวดแรกของปี 67 นะครับ ฉลองปีงูใหญ่ไป <laughs> ฉลองปีใหม่ปีงูใหญ่ไปด้วยการแตก3นอยนะครับ วันแรกวันนั้นเลยที่ลงให้นะครับ คือวันที่ 7 นะครับ น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับก็เข้าตั้งแต่ 7 2 2 7 8 1 1 8 มาปิดท้าย 78 VIP นะครับ วันนั้นนะครับ วิ่งรูดแตกกระจายครับวันนั้น 6 7 ก็มาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานฮานอยนะ ถ้าใครตามก็อาจจะเข้าแค่รอบเดียวนะ ผมให้เล่น 3 รอบก็คือพิเศษปกติ VIP นะครับผมเข้าแค่รอบเดียวก็คือรอบพิเศษแล้วก็หายไปเลยเนาะก็เป็นที่น่าเสียดายตัวเน้นกับ 3 ตัวผมไม่เข้านะ ก็มีใกล้เคียงนะครับ เมื่อวานที่เข้านะครับก็มี 60 กับ 61 นะครับ มารอบพิเศษนะ มารอบแรกเลยที่ผมให้ก็คือเล่นพิเศษปกติ VIP นะครับ 60 61 มาบนล่างเลยนะครับ 60 บนหรือเปล่าผมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมดูก่อนนะครับ 61 บนนะครับ 261ออกไปที่ 261 นะครับ ตรงๆครับ แล้วก็มา 60 ล่างตรงๆด้วยนะครับ 60 ล่าง 261 จับ 627 ให้เกือบเข้า 3 ตัวบนนะครับ <laughs> ไม่มานะ 3 ตัวบนนะครับ 6 นี่ 62 นะครับ ก็มาเป็น 261 แทนนะเสียดายนะครับ ก็เข้าแค่รอบเดียวแต่ว่าบนล่างนะครับ เมื่อวานดีใจกับคนเล่นตั้งแต่รอบแรกด้วยนะครับ ส่วนรอบหลังมาออกมาซับมึนเหมือนกันนะครับ 089 095 แล้วก็ 30094 นะครับ 300 รอบ V เมื่อวานเข้ารอบเดียวรอบพิเศษนะครับอ่ะวันนี้เรามาตามกันต่อจะมารอบเดียวหรือ 3 รอบ รอดูรอลุ้นครับผมเนาะส่วนหวยลาวพัฒนาเมื่อวานก็มาตัวเดิมนะครับลาวพัฒนาดีใจกับคนตามลาวพัฒนาอีกแล้วนะครับ ตัวเดิมนะครับ เน้น 5 บนมา 75 ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ สูตรผมเข้าทุกสูตรเลยเมื่อวาน สูตรตัวเจาะ ถ้าใครจับดีๆได้475ครับ แต่สูตร2ตัวบนผมให้เป็นสูตรแรกที่ลงนะเมื่อวานก็75ตรงๆครับผมเข้าหมดทุกคลิปเลยเมื่อวาน <laughs> ตัวเจาะเน้น5บนโอ้มาแบบเต็มแม็กครับ57นะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเอาอะไรเมื่อวานผมเน้นบนให้นะครับผมลาวพัฒนา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 7แล้วก็9บนนะครับคือ579ติดบนแน่ๆโอ้ฟันธงให้แบบนั้นเลยแล้วก็มา57จริงๆจะได้975ไม่มาผมลุ้น79 59ไอตัวที่ยังไม่มานะเข้ามา5ตัวเดิม57ผมก็ยังแปลกใจอยู่ทำไมมันชนกันเยอะมากเลย57นะเพราะตอนแรกว่าจะไม่เอาลงให้ดูเฮ้ย57มันก็น่าลุ้นนะมันก็มาจริงๆนะครับผม มันชนกันเยอะมากเมื่อวานอ่ะมาดูฮานอยกันดีกว่านะครับ เข้าเรื่องเราดีกว่าฮานอยนะวันนี้เอาฮานอยไปดูก่อนนะครับ ส่วน ลาวพัฒนาสูตรบน อย่างเดียวก็ เดี๋ยวลงให้นะครับ วันนี้วิ่งรูด ผมให้ไปที่4กับ5นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4กับ5นะครับฮานอยวันนี้3นอยพิเศษปกติ VIP นะครับผมจะให้ ผมจะเน้นให้ ลงทุนก็ ไป พิจารณาดูก็คือพิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะครับ3รอบใครถามว่านอยอะไรก็นอยพิเศษปกติ VIP นะครับผมก็เป็นนอยรวมนะครับไม่ได้เจาะจงว่าจะมา นอยไหนนะครับผมไม่ได้ทำเจาะจงครับวิ่งรูด4กับ5นะครับ ขอให้ปังเหมือนเดิมนะครับเป็นงวดที่3นะติดต่อกันเนาะ แต่ตัวเลขก็แปลกๆนิดนึงมันจะมาไหมเนี่ยอ่ะ รอดูนะครับผมตัวเจาะก็จะมี ในช่วงนี้0กับ1มาดีนะจริงนะตั้งแต่8 1 7 2อะไรประมาณนี้0กับ1เมื่อวานก็6 0 6 1จะมาอีกวันไหนผมได้4กับ5จับง่ายๆเลย <laughs> 40 41 42 50 51 52นะครับ แล้วก็จะมี43 53แล้วก็45นะครับเลข ตัวเด่นจับคู่กันด้วยนะครับ45ให้9ชุดเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานผมลงให้กี่ชุด9หรือ10ไม่รู้ ไอตัวที่แถมมา9ถึง10นะผมจับเป็นพิเศษให้นะแต่ตัวเน้นผมจะอยู่ที่ข้างบนนี่มากกว่า40 41 42 50 51 52เนี่ยกลัวมันมาตัวมันเองผมก็จับ45ให้ด้วยแล้วก็53 4 43นะถ้าเบิ้ลก็44 55นะครับถ้าใครชอบเบิ้ลนะกันไว้นะ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวจับยังไม่เข้า3ตัวจับง่ายๆก็แล้วกันนะครับ3ตัวเอาอะไรดี ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ542กับ342เลขพี่น้องนี่แหละครับ542 342อ่ะ ผมเน้นให้542 342นะครับผม เนาะ3ตัวให้แบบนี้ โอเค2ชุดพอ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะให้ลุ้นไปที่ พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ3รอบนะ เน้นไปที่3รอบนี้นะครับพิเศษปกติ VIP นะ ตัวเน้น ไม่ต้องเน้นละ <laughs> เน้นไม่เข้านะครับผม เข้าตัวรองมา2งวดติดแล้วนะครับก็จับหมดก็แล้วกันเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4กับ5นะครับ ชอบ42นะครับ มาได้หมดแหละอ่ะ42มีอะไรอีก ขอจับตัวนี้ให้ตัวหนึ่งนะ3ตัวนะ540นะก็สวยเหมือนกันนะครับ540นะ342 540 540 40 50 51 41นะครับผม อ่ะ42 41 40 50 51นะก็เป็นตัวเด่นนะครับผม นะ0กับ1อาจจะมาคู่กับ45ได้ดีนะครับ42ผมก็ติดไว้นิดนึงเผื่อเข้ามานะครับ540ผมชอบเหมือนกันนะ40 ผมเน้นให้ 5 คู่นะครับผม 40 41 42 51 50 นะครับผมถ้ามาตัวรองก็ นี่ยังไงครับก็จิ้มหมดอยู่แล้วเนาะ <laughs> เน้นให้ 5 ชุดจาก 9 นะครับผม ขอให้เข้าตัวเน้นโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เฮงๆปังๆกันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ